วันนี้วันนี้เป็นสไลด์ที่ชอบมากๆ <laughs> กีฬาเป็นเกี่ยวกับกีฬา สิ่งแวดล้อมกับการจัดการสิ่งแวดล้อมนะครับ หน้าสองร้อยสามนะครับนักเรียน การจัดการสิ่งแวดล้อม เรียนรู้สิ่งแวดล้อมกับการดำเนินชีวิต เกี่ยวกับการดำรงชีวิตนะครับ <coughs> การดำรงชีวิตนะครับในแต่ละพื้นที่เนี่ยก็แต่ละภูมิภาคก็จะมีความต่างในเรื่องของลักษณะสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาตินะครับปัจจัยที่ปัจจัย พื้นที่ที่มีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตของ คนนะครับรวมถึงวิถีชีวิตการดำรงชีวิตต่างๆเนี่ยย่อมมีความแตกต่างกันนะเพราะว่าคนในแต่ละภูมิภาคเนี่ย จะต้องอาศัยปัจจัยเรื่อง ปัจจัยจากธรรมชาตินะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น เราคนแปดริ้วเราคนแปดริ้วคนฉะเชิงเทรานะครับ เราก็ต้องอาศัยธรรมชาติเราเราเราจะไปประกอบอาชีพอื่นอย่างเช่นไปจะไปทำประมง อย่างเงี้ยเราก็ทำไม่ได้นะครับเพราะว่าเราคนแปดริ้วไม่ได้อยู่ใกล้ทะเลติดทะเลเหมือนชลบุรี นะแต่ถ้าเป็นคนแปดริ้วก็แน่นอนครับ ก็ในเรื่องของการเพาะปลูกการเกษตรนะครับที่เราเห็นได้ส่วนใหญ่เช่นการทำนา การเลี้ยงกุ้งการเลี้ยงปลานะครับนี่คืออาชีพหลักนะครับของของจังหวัดฉะเชิงเทรา มาดูนะครับว่าวิธีการดำรงชีวิต นะเริ่มจากภาคเหนือนะครับภาคเหนือเนี่ยที่อยู่อาศัยนะครับนิยมสร้างบ้านแบบทึบ ป้องกันอากาศหนาวเย็นและนิยมสร้างด้วยไม้ นะครับคนเหนือนี่ ป่าไม้นะครับมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็มี พวกเฟอร์นิเจอร์นะครับ
ป้องกันน้ำท่วม
ได้ยินไหมครับได้ยินครูพูดไหมครับ
ได้ยินครับ
อ่าครูไปเรื่อยๆนะ อย่างอย่างภาคเหนือเนี่ยนะครับพวกแกะสลัก นะแกะสลักบน แกะสลักบนไม้นะครับ รูปลักษณ์สวยงาม นะ แล้วก็ที่สำคัญคือสัญลักษณ์ของบ้านเหนือเนี่ยนะครับเออด้านบนเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าปั้นลมนะครับด้านบนนี่ แล้วก็ด้วยความที่ต้องสร้าง บ้านที่ทึบๆเพราะว่ามันมีอากาศหนาวเย็นนะครับมากกว่าภาคอื่น นะ อาหารพื้นบ้านครับ ของคนเหนือนะครับ นิยมบริโภคข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็อาหารชนิดต่างๆ ที่หาได้ในพื้นที่ อาหารที่มีไขมันสูงนะครับ มีความอบอุ่นนะ อย่างอันเนี้ยครับ เราเขาเรียกว่าชุดขันโตกก็ได้นะครับนะ เพราะว่ามันจะมีทั้งน้ำพริกหนุ่มนะครับ มีกากหมูนะเอ่อแล้วก็มีแกงฮังเลนะครับ พวกนี้ถือว่าเป็นอาหารพื้นบ้านของคนเหนือ คนเหนือก็จะทานข้าวเหนียวนะครับ ทานข้าวเหนียวบริโภคนิยมบริโภคข้าวเหนียวมากกว่าข้าวเจ้านะครับ หรือข้าวที่เราทานทั่วไป การประกอบอาชีพของคนเหนือครับทำนาขั้นบันไดในพื้นที่สูง แล้วก็ปลูกพืชที่เติบโตในอากาศหนาวเย็น ผมยกตัวอย่างใบชาครับนักเรียนนะภาคเหนือเราปลูกใบชา แล้วก็ใบชาเนี่ยเป็นเป็นที่นิยมนะครับสำหรับคนที่ชอบดื่มชานะใบชาเมื่อเอาไปผ่านการตากตากแห้งอบนะครับ ก็เอามาใช้ทำเป็นชานมเย็นชาดำเย็นนะครับนะแล้วก็เป็นชาธรรมดานะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นลักษณะภูมิปัญญาอย่างหนึ่งนะการทำนาแบบขั้นบันไดด้วยนะครับ ประเพณีวัฒนธรรมนะครับ อันนี้เรียกว่าประเพณี <coughs> ประเพณีบวชป่านะครับ บวชป่าเพื่ออะไรอ่ะ เพื่อไม่อยากให้คนเนี่ยนะครับ มาตัดไม้ทำลายป่า คนเห็นผ้าเหลืองคลุมไว้ คนเห็นผ้าสามสีมามาคลุมไว้ เขาก็ไม่เขาก็ไม่กล้าตัดไม้ทำลายป่า เพราะเขากลัวว่าถ้าทำไปแล้วเนี่ยจะทำให้สิ่งจะเกิดสิ่งอัปมงคลเกิดขึ้นในชีวิตนะครับ หรือบางคนก็จะคิดว่าผีป่าตามมาฆ่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เป็นความเชื่อนะในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรม ต่อไปภาคกลางครับ เรื่องของภาคกลาง ภาคกลางเนี่ยที่อยู่อาศัยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านยกทรงสูงนะครับ เพื่อป้องกันน้ำท่วมนะ บ้านทรงไทยบ้านเรือนไทยต่างๆนะครับ ด้านล่างเขาก็จะไว้สำหรับเก็บพวกอุปกรณ์รถไถ เอาไว้เก็บของได้นะครับ บางทีใต้ถุนบ้านบางที่ที่เป็นบ้านเรือนไทยเนี่ยเขาก็สามารถใช้ประโยชน์จากด้านล่างนะครับได้นะ อันนี้ก็คือบ้านทรงไทยหรือว่าบ้านยกทรงสูงนะครับ ของคนภาคกลางนะครับ ภาคกลางเนี่ยเกิดน้ำท่วมซ้ำซากนะครับ ท่วมทุกปี เนื่องจากลักษณะเอ่อลักษณะของของภาคกลางเนี่ยมันมันเหมือนเป็นแอ่งกระทะครับ น้ำก็จะไหลลงมารวมกันนะครับ อาหารพื้นบ้านครับ ภาคนี้นิยมบริโภคข้าวเจ้านะครับ แล้วก็ปลาน้ำจืดต่างๆ ที่สามารถหาได้ในพื้นที่นะครับ ผมอาหารภาคกลางนะ ก็จะเป็นพวกน้ำพริกปลาทูแกงส้มนะครับอ่าพวกนี้แหละ แกงไก่นะครับ การประกอบอาชีพของคนภาคกลางเนื่องจากมีแม่น้ำหลายสายนะครับผมยกตัวอย่างเช่นแม่น้ำ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับแม่น้ำเจ้าพระยาถือว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่นะครับของภาคกลาง แล้วก็จะไหลไปตามภาคต่างๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็มันก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหล แบ่งแยกตัวออกไปนะครับแต่ก็ไปมีชื่ออื่นๆเช่นแม่น้ำเจ้าพระยาไหลไปผ่านสุพรรณบุรี นะครับ เขาก็ไม่เรียกแม่น้ำสุพรรณบุรีนะครับเขาก็จะเรียกตามท้องถิ่นก็คือแม่น้ำสุพรรณบุรี นะครับ ประเพณีวัฒนธรรมนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการเกษตรนะครับการทำขวัญข้าวนะครับก็เป็นประเพณีที่เกี่ยวข้องกับการทำนาเดี๋ยวครูลบอันนี้ก่อนนะ เดี๋ยวมันเป็นตรงนี้เอง น่าจะเป็นตรงนี้เอง นะครับต่อนะครับ อาชีพเกี่ยวกับการทำนา เกี่ยวกับการทำนานะครับการทำขวัญข้าวนะครับเป็นการไหว้พระแม่โพธิ์ศพขอให้ ข้าวเนี่ยสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็ออกเม็ดออกรวงเยอะๆนะครับเขาก็จะได้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นนั่นเองครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือที่เราเรียกกันว่าภาคอีสานนะครับ ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่อยู่อาศัย เป็นบ้านโปร่งนะครับแตกต่างกันเพื่อระบายอากาศร้อนเพื่อระบายอากาศร้อนนะครับแล้วก็ ยกพื้นที่สูงเพื่อทำกิจกรรมต่างๆได้ง่ายนะครับ แล้วก็บ้านลักษณะบ้านของคนอีสานแน่นอนจะมีหน้าต่างหลายๆบานเพื่อระบายอากาศนะครับ อาหารพื้นบ้านนะครับแน่นอนนิยมบริโภคข้าวเหนียวนะครับเอ่อแล้วก็เนื่องจากพื้นที่ไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์นะครับเอ่อเป็นพื้นที่แห้งแล้งมากกว่ามากที่สุดเลยนะครับในประเทศเราเนี่ยนะเขาต้องถนอมอาหาร ไว้ด้วยเกลือนะครับอย่างเช่นปลาร้านะครับผมกำลังนึกถึง อาหารอีกชนิดหนึ่งนะครับอย่างกิมจิ กิมจิของเกาหลีอ่ะนะครับจริงๆของเกาอย่างอย่างเกาหลีอ่ะเขาก็จริงๆเขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้ เอ่อต้องการที่จะทำกิมจิหรอกนะแต่เนื่องด้วยเนื่องด้วย ในฤดูหนาวเนี่ย ผักของเขาอะครับ ผักกาดขาวอะ มันมีจำนวนมากครับ เพราะปลูกกันเกือบทุกบ้านนะเมื่อมันมีจำนวนมากปุ๊บเขาก็เลยเอาผักกาดเนี่ยมาถนอมอาหารครับด้วยการเป็นกิมจินั่นเอง ถ้าอย่างเมืองไทยของเราเป็นปลาร้าของเกาหลีก็ต้องเป็นกิมจิ นะครับเพราะเพราะว่าเมื่อเขาถนอมเอาไว้เนี่ยก็จะไว้สำหรับทานได้ทั้งปีเลย เหมือนกับปลาร้านะครับอุ้ยปลาร้าของเราดังนะส่งออกไปสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมเคยเห็นในเคยเห็นในรายการเนาะเอาไปขายที่แคนาดาเอาไปขายที่อเมริกานะครับปลาร้าของไทยเราเนี่ยดัง ดังไปทั่วโลกนะครับ ต่อไปครับการประกอบอาชีพนะครับเนื่องจากมีต้นไผ่ขึ้นทั่วไปจึงนิยมใช้ในการประกอบอาชีพในการหาอาหารทำเป็นลอบนะครับทำเป็นสุ่มไก่นะแล้วก็ต้นไผ่เนี่ยอุ้ยทำได้หลายอย่างนะครับไม้จิ้มฟันตะเกียบ สร้างบ้านนะครับ ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจอย่างหนึ่งนะครับของคนอีสานแล้วก็คนอีสานเนี่ยนิยมปลูกข้าวเหนียวไว้ทานเองนะครับสมมติสมมติว่ามี มีพื้นที่สิบไร่จะปลูกข้าวเหนียวเนี่ยไว้ทานเองประมาณ หนึ่งถึงสอง ไร่ที่เหลือเนี่ยก็จะเอาไปขาย นะครับแล้วก็บางบางบางพื้นที่ปลูกข้าวเหนียวห้าไร่เก็บไว้ทานเองหนึ่งไร่ขายสี่ไร่อีกห้าไร่ ปลูกปลูกเป็นข้าวเจ้านะครับปลูกเป็นข้าวปกติ นะครับอันนี้ก็ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของการประกอบอาชีพนะครับก็มีการเกษตรด้วยนะแม้ว่าจะมีน้ำน้อยนะครับก็ก็ยังมีอาชีพการเกษตรเช่นเดียวกัน ประเพณีวัฒนธรรมนะครับอันนี้เป็นประเพณีบุญบั้งไฟนะครับเพื่อขอฝนแล้วก็มีประเพณีแห่เทียนพรรษา นะครับที่อุบลราชธานี นะครับเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นความแห้งแล้งนะครับปริมาณน้ำฝนน้อยจึงมีประเพณีเกี่ยวกับการขอฝนเยอะมากครับ ภาคตะวันออกครับถึงบ้านเราแล้วครับ ที่อยู่อาศัยครับส่วนใหญ่ เอ่อเราอยู่ริมทะเลนะครับก็นิยมสร้างบ้านใต้ถุนสูงหลังคาสูงเพื่อป้องกันน้ำท่วมแล้วก็ระบายความร้อน นะครับอย่างแปดริ้วเราอำเภอบางคล้าเนี่ยจะมีบ้านที่อยู่ริมคลองเยอะมากนะครับก็อาศัยริมคลองเนี่ยนะครับในการเดินทางในการในการซื้อขายสินค้ากันนะครับแม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยการขายสินค้าทางเรือจะลดลง ไปมากๆไปมากเลย ก็ตามนะครับแต่ว่าสิ่งที่ยังมีอยู่ก็คือความเป็นธรรมชาติแล้วก็ป่าชายเลนนะครับ อาหารพื้นบ้านนะก็นิยมวัตถุดิบจากทางทะเลนะครับประกอบอาหารพื้นบ้านบางชนิดได้นำผลไม้มาเป็นส่วนผสมด้วยนะครับ การประกอบอาชีพนะของภาคตะวันออกเราเนี่ยนะครับ นิยมทำสวนผลไม้อย่างบางค้าพนมนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีอย่างพนมเนี่ยอย่างพนมก็จะมีสนามชัยท่าตะเกียบเนาะสนามชัยท่าตะเกียบก็จะเป็นพวกสวนเกี่ยวกับสวนยางนะครับ สวนยางนะแล้วก็สวนสวนวันนั้นวันนั้นไปเที่ยวเนาะสวนอะไรนะสวนสับปะรด นะครับสวนสับปะรด นะ แล้วแต่ถ้าเป็นจังหวัดอื่นๆในภาคเราก็จะเป็นพวกทุเรียนเงาะมังคุดนะครับ แล้วก็มีการทำประมงขนาดเล็ก นะ ประเพณีวัฒนธรรมครับในช่วงเมษายนอากาศร้อนจัดครับจึงมีประเพณีวันไหลต่อเนื่องจากสงกรานต์นะครับเช่นวันไหลพัทยา วันไหลพนมสารคามเนี่ยพนมสารคามก็มีวันไหลนะครับวันไหล เอ่อ วันไหลบางแสนชลบุรีนะครับ ก็เกี่ยวกับการมีการ ก่อเจดีย์ไซน์นะครับมีการก่อเจดีย์ไซน์ด้วย ต่อไปภาคตะวันตกครับ
ครูคะหนูเพิ่งครูค่ะ
ในภาค ฮะ อะไรครับ
หนูเพิ่งเข้า
จ้ะหน้าสองร้อยสาม
หนูเพิ่งเข้า
หน้าสองร้อยสามจ้ะครูกำลังไป ไปในเรื่องของภูมิภาคแล้วเดี๋ยว นี่สองร้อยสามผู้ผิด หน้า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  หน้าสองเอ้ยหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบขอโทษครับหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดหนึ่งร้อยเก้าสิบหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เรื่องของ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติในการดำเนินชีวิตนะครับกำลังไล่ทีละเรื่องนะครับที่อยู่อาศัยนะครับก็นิยมสร้างบ้านจากไม้เนื่องจากมีอยู่มากอยู่ในท้องถิ่นนะครับแล้วก็อาหารส่วนใหญ่เป็นอาหารพื้นบ้านนิยมใช้วัตถุดิบจากป่า
ค่ะ
แล้วก็นิยมใช้วัตถุดิบประเภทสัตว์น้ำโดยเฉพาะนะครับอย่างที่ทราบกันดีว่าในภาคตะวันตกเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นภูเขานะครับแล้วก็เป็นเขตอาบฝนนะครับก็ทำให้พื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยมีความแห้งแล้งนะ ก็ทำให้ อาหารรวมถึงบ้านเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แถวนี้เนี่ยก็จะจะใช้ของป่า นะครับ การประกอบอาชีพครับนิยมปลูกพืชผักบริเวณตะวันออกของภาคนะครับทำประมงในพื้นชายฝั่งของทะเลนะครับ แล้วก็ประเพณีวัฒนธรรมเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับเช่นแข่งเรือยาวเพราะอยู่ใกล้แม่น้ำ ภาคใต้ครับภาคใต้ ภาคใต้นะครับที่อยู่อาศัยเนี่ย จะต้องเป็นบ้านที่ยกพื้นสูงนะครับ หลังคาเตี้ยนะ หลังคาต้องเตี้ยเท่านั้นนะครับถ้าหลังคาสูงเนี่ยตื่นเช้ามาโดนลมทะเลพัดนะครับเพราะเราได้รับลมมรสุมจากทะเลนะครับทั้งทะเลอันดามันแล้วก็ทะเลอ่าวไทยนะ ก็อาจจะพัดหลังคาบ้านหายไปได้นะครับถ้าเราสร้างหลังคาสูงก็เป็นบ้านยกสูงนะครับแล้วก็เสาเนี่ยจะต้องฝังลงดิน ป้องกันลมหลังคาเตี้ยๆหน่อยนะครับ แล้วก็ฝนตกชุกมากนะครับมีลมแรงฝนแรงฝนแรงด้วยนะครับแล้วก็ภาคใต้เราก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่าฝนจะตกเมื่อไหร่แดดจะออกตอนไหน นะครับคาดเดาอะไรได้ยากมากนะครับ อาหารพื้นบ้านครับ เป็นอาหารที่นิยมรสจัดนะครับเน้นเครื่องเทศนะครับพืชผักสัตว์น้ำแล้วก็น้ำเค็ม นะถ้าอยากได้อาหารทะเลอร่อยๆนะครับเยอะแยะเลยภาคใต้นะครับเดี๋ยวนี้เราสั่งจากเพจได้ อาซันของทะเลเนี่ยครับเขาก็ขายอาหารทะเล นะครับมีทั้งปลาหมึกแห้ง มีทั้งปลา อะไรต่างๆมากมายเลยนะครับแล้วก็ราคาราคาเขากับค่าส่งเนี่ยมันรวมกันไปเลยนะครับ ก็ น่าสนใจนะครับโดยที่เราไม่ต้องเดินทางไปไปไปลงใต้เราก็สามารถที่จะ ซื้ออาหารทะเลอร่อยๆหรือหาอาหารทะเลที่เรายังไม่เคยทานนะครับมาลองดูได้นะครับ อันนี้เอ่อถ้าเป็นอาหารพื้นบ้านของคนใต้นะก็จะเป็นแกงไตปลานะครับ แกงไตปลานะครับแกงเหลือง นะครับคั่วกลิ้ง นะก็จะใช้เครื่องเทศนะครับรสชาติค่อนข้างเผ็ด นะครับอาหารใต้มีจุดเด่นตรงที่ว่า เอ่อจุดเด่นของอาหารใต้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเป็นร้านอาหารใต้แท้ๆ เขาก็จะมีน้ำพริกกับผักเสิร์ฟด้วยนะครับกินฟรีนะน้ำพริกกับผักเนี่ย การประกอบอาชีพครับคนใต้นิยมปลูกยางยางพารา ปาล์มน้ำมัน นะครับคนใต้ปลูกทุเรียนด้วยนะครับ เกือบทุกจังหวัดเลยนะ นครศรีธรรมราชนราธิวาสนะครับ ชุมพร พัทลุงเนี่ยปลูกทุเรียนนั่นแหละนะครับ แต่พื้นพื้นเพดั้งเดิมจริงๆคนใต้เขาจะปลูกปลูกยางพาราครับ ใช้ขานำไปขาย นะครับแล้วก็ปลูกมากเลยตอนนี้ หลังจากที่ยางพารามันดังเนาะราคามันสูงในสมัยก่อนนู้นสักสิบปียี่สิบปีที่แล้วเนี่ย คนสนามชัยคนท่าตะเกียบก็ก็มาปลูกกันคนระยองคนจันทบุรีที่เขาปลูกได้เขาก็มาปลูกกันอีสานก็ปลูกเยอะแยะเลยครับ จนสุดท้ายราคายางมันมันตกต่ำครับ นะเนื่องจาก ปัจจัยสำคัญก็คือประเทศจีนเนี่ยเขาสามารถปลูกยางพาราได้ด้วยตัวเอง นะครับเมื่อก่อนเราขายยางพาราให้กับจีนโดยตรงครับเราเป็นคนกำหนดราคาได้ นะครับ ตอนนี้เรากำหนดราคากับเขาไม่ได้ นะจีนถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุด ในโลกนี้เลยนะครับ นะ ประเพณีวัฒนธรรมครับ ประเพณีวัฒนธรรม เนื่องจากพื้นที่ติดทะเลครับทำให้ประเพณีที่เกี่ยวกับทะเล เช่น ประเพณีชักพระทางน้ำ ลอยเรือชาวเลนะครับ ก็ในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมของชาวใต้นะครับ การจัดการสิ่งแวดล้อมในภูมิภาคนะครับ หน้านี้สุดท้ายแล้วนะครับ ขอไว้เป็นทำต่อเนื่องในสัปดาห์หน้านะครับ สัปดาห์หน้านะครับ สัปดาห์นี้นะ เอาเรื่องนี้ก่อนนะครับ สามเรื่องนี้ โอเค จัดการสิ่งแวดล้อม จะดูไปยาให้ครับ เรื่องการรักสิ่งแวดล้อม หน้า เดี๋ยวให้งานไปนะครับ เดี๋ยวให้เราช่วยดูก่อนนะ หน้าร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับ หน้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมกับการดำเนินชีวิต ให้นักเรียนทำ mind mapping เรื่องสิ่งแวดล้อมธรรมชาติกับการดำเนินชีวิต ของภาคกลาง เอ้ย ของภาคเหนือก่อนนะครับ เอาภาคเหนือก่อนนะ ของภาคเหนือนะครับ อยู่ที่หน้าร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับ อ่ะ สมุดขึ้นมา สมุดขึ้นมา เขียนโจทย์ เห็นไหมครับ
อันนี้มันเละบอกเลย
ครูครับ
อันเนี้ยพอแล้ว
ว่า
แล้วใคร
ไม่รู้อร่อยไหมมีมาบ้านนานหรือยัง
ใครขีดกูอะ สีเขียวๆอ่ะ
ไหนครับ
เอาแบบสีเขียวแบบ
ยังยัง มันเป็นรอยของของมันเองครับ คำชี้แจงนะครับ สมุดมาให้นักเรียนทำ mind mapping เรื่องสิ่งแวดล้อมธรรมชาติกับการดำเนินชีวิตในภาคเหนือหน้าร้อยเก้าสิบเอ็ดครับ ว่าภาคเหนือของเราเนี่ย เรื่องเกี่ยวกับ สิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้าง เช่น ลักษณะที่อยู่อาศัยเป็นยังไง เธอก็ยกตัวอย่างมา การประกอบอาชีพเป็นยังไง ยกตัวอย่างมานะครับ แล้วก็วัฒนธรรมประเพณีเธอก็ยกตัวอย่างมา หนึ่งภาคครับ อ่ะจดก่อนครับ จดหัวข้อลงไป เสร็จยังครับเด็กๆ เขียนตรงนี้เสร็จยังครับ เสร็จแล้วก็หน้า
ยังค่ะ
ยังครับครู
เขียนหัวข้อเสร็จยัง แล้วก็ทำหน้าร้อยเก้าสิบเอ็ดเลยนะครับ
ยังครับ
มองเห็นไหมครับ เขียนหัวข้อ
เห็นค่ะ
เดี๋ยวหัวข้อถ้าไม่เสร็จครูส่งทางไลน์ให้นะครับ โอเคไหม
โอเคค่ะ
อ่า
โอเคครับ
อ่ะ เด็กๆ โอเคนะ เดี๋ยวครูส่งงานให้นะ แล้วก็ทำเสร็จแล้วส่งเลยนะ จะได้ตรวจนะครับ เหลืออีกเรื่องสุดท้ายนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้าย หวังว่าอาทิตย์หน้าเราคงจะได้มาเรียนมาพบเจอกันนะครับ ส่วนคนที่ไม่ได้มาก็เดี๋ยวส่งมาทางไลน์ครูจะส่งงานไปทางไลน์นะครับ งานทุกงานครูก็ตรวจให้คะแนนเรียบร้อยแล้วนะครับ มีหลายคนไม่ได้ส่งงานก็ ก็ได้แค่ไหนก็คงต้องแค่นั้นนะครับ เพราะว่าตามแล้วก็ก็ยังไม่ได้ส่ง นะ โอเคครับเด็กๆ ขอบคุณนะจ๊ะ เด็กๆเปิดกล้องหน่อยจ้าถ่ายรูปทีนึง เปิดรูปหน่อย เปิดกล้องหน่อยจ้าครูขอขอถ่ายรูปทีนึง โอ้ไทเกอร์หล่อมากเลย ไทเกอร์หล่อมากเลย <laughs> เปิดกล้องหน่อยจ้า ขอถ่ายรูปทีนึงนะ หนึ่ง สอง สาม capture โอเค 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 ขอบคุณทุกคนนะครับ
ไม่จบละ
เดี๋ยวส่งงานให้นะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ออนง